อะไรเนี่ยพี่ช้างขับรถอะไรมา รถซาเล้งเนี่ยนะ แล้วรถ BM พี่หายไปไหนอะ
คืออย่างนี้มิน พี่ล้มละลายแล้วอะ ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรเลย แล้วรถ BM ของพี่ พี่ก็ขายใช้หนี้แล้วแลกคันนี้มา ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรจริงๆเหลือแค่ซาเล้งเนี่ย
ไม่จริงอะ บริษัทพี่ใหญ่โตขนาดนั้นพี่จะล้มละลายได้ไงพี่ล้อเล่นมินใช่ไหมคะ
มิน พี่พูดจริงๆพี่ไม่ได้ล้อเล่น พี่ก็เจอปัญหานี้มาสักพักแล้วอะแต่ พี่ไม่กล้าบอกมินพี่กลัวมินจะรับไม่ได้ไง ตอนนี้พี่ไม่รู้จะทำไงแล้วจริงๆมิน พี่เหลือแต่ซาเล้งเนี่ย แล้วมิน พร้อมสู้ไปกับพี่ไหม
มินไม่พร้อมสู้อะไรทั้งนั้นแหละพี่ฉาง มินไม่ยอมนั่งรถเศษเหล็กแบบนี้หรอก มินอายคนอื่นเขา
เอ้า มินพูดแบบนี้ได้ไงอะ เมื่อก่อนมินบอกว่าไม่ว่าพี่จะมีหรือจน มินก็จะอยู่เคียงข้างพี่ไม่ใช่เหรอแล้ววันนี้มาพูดแบบนี้ได้ไงอะ
ก็ใครมันจะไปคิดคะว่าวันหนึ่งพี่จะจนจริงๆขึ้นมา พี่หลบไปก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเพื่อนมินมาเห็น
มินใจเย็นก่อนได้ไหม เอาเถอะนะพี่เข้าใจมิน คนสวยๆแบบมินอะ จะลดตัวลงมากินอดๆอยากๆพี่ก็ทำใจไม่ได้หรอก งั้นเอาแบบนี้ไหม พี่มีเพื่อนคนหนึ่งเปิดร้านอาหารอะ มินไปทำงานตรงนั้นมินจะได้มีเงินใช้ไง ถึงยังไงต่อไป พี่ก็ไม่มีเงินให้มินใช้อยู่ดี
ก็ได้ค่ะ ขึ้นยังไงเนี่ย
ก็ ก้าวขึ้นมาไง
โอ๊ย โอ๊ยทำไมการจะเป็นนายกนายหญิงมันยากจังวะ ก็ทำบุญทุกวันนะ
จับดีๆนะ มิว เราขอฝากแฟนเราหน่อยนะ เธอก็รู้ว่าช่วงนี้เราลำบากอะ ถือว่าช่วยเรานะ
ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอก
มิน คนนี้เพื่อนพี่นะชื่อมิว
สวัสดีค่ะ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวมินเริ่มทำงานพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะ
ช้าจังเลยไม่มาแล้วมั้งวันเนี้ย
น้ำค่ะ
อยู่นี่ก่อนนะ ทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้เนี่ย ไปเปลี่ยนมาใหม่
ค่ะ
ใส่น้ำมะนาวเยอะไปปะเนี่ย
นี่ค่ะ
อยู่นี่เลย หวานมาก ทำไมมันหวานขนาดนี้ฮะน้ำตาลหกเหรอกะจะให้ฉันตัดขาใช่ไหม
ฉันก็ให้ในครัวทำมาหวานปกตินะคะ
นี่หล่อนเถียงฉันอยู่นะ สรุปฉันเป็นลูกค้าหรือว่าหล่อนเป็นลูกค้ากันแน่ ฉันบอกว่าหวานก็คือหวาน ไปเปลี่ยนมาใหม่ ไปสิ
ได้ค่ะ
ไม่ดังใจสักอย่างเลย
เธอเป็นไรอ่ะ เช็ดหน่อยไหม ไม่ต้องร้องไห้นะ
ขอบใจนะ ว่าแต่ทำไมหน้าเธอคุ้นๆจัง
ขอโทษค่ะ
นี่คุณฉันสั่งอาหารไปตั้ง10 นาทีแล้วอะทำไมยังไม่ได้ ไม่รู้เหรอว่าฉันหิว
ขอโทษด้วยค่ะพอดีว่า วันนี้ออเดอร์เยอะอะค่ะ ในครัวน่าจะช้านิดนึงเดี๋ยวหนูไปตามให้นะคะ
รีบไปสิ
ค่ะ
ตอนนั้นฉันขอโทษนะที่ฉันสาดน้ำใส่เธอฉันไม่พอใจอะ
อืม ไม่เป็นไร เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ได้เก็บไว้ใส่ใจหรอกเอาเป็นว่าเริ่มต้นใหม่เนาะ ตั้งใจทำงานดีกว่า ไป
พี่ฉาง เงินเดือนมินออกแล้วค่ะ นี่ มินจะพาพี่ฉางไปหาอะไรอร่อยๆกินด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเหมือนเมื่อก่อน แต่มินจะพยายามให้มากกว่าเดิมนะคะ มินรู้แล้วค่ะว่ามันเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินแต่ละบาทมา
ตอนนี้มินรู้ใช่ไหมว่ากว่าเราจะหาเงินได้แต่ละบาทอ่ะมันยากเย็นขนาดไหน ต่อไปไม่ว่ามินจะใช้จ่ายเท่าไหร่ มินก็ต้องจำความยากลำบากนี้ไว้นะ มินจะได้มีสติในการใช้จ่ายทุกครั้งไง
นี่มินก็ทำงานจนมือเปื่อยหมดแล้วค่ะ พี่ฉางอย่าดุมินเลยนะคะ มินจะพยายามให้มากกว่าเดิม
เก่งมากเลย มิน พี่มีอะไรจะบอกอะ ที่จริง พี่ไม่ได้ล้มละลายนะ และรถพี่ก็ไม่ได้ขาย พี่แค่อยากให้มินอยู่ได้ ตอนที่พี่ไม่อยู่อะ แล้วพี่อยากให้มินรู้ว่าเงินอะมันไม่ได้เสกมาง่ายๆ กว่าเราจะหาได้แต่ละบาทมันลำบากมากเลยนะ
นี่ทั้งหมดพี่ฉางโกหกเหรอคะ
คุณมีนคะคือร้านนี้ก็เป็นร้านของคุณฉางนั่นแหละค่ะคือคุณฉางอยากให้คุณมีนอะลองมาเป็นพนักงานดูเผื่อจะได้เปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นนะคะ
มิน มินอย่าร้องไห้นะ พี่อาจจะแกล้งแรงไปหน่อยแต่ที่พี่ทำไปทุกอย่าง ก็เพราะความหวังดีนะมิน
แต่พี่ฉางคะ มินขอได้ไหมคะ พี่ฉางสัญญากับมินได้ไหมว่าพี่ฉางจะไม่จนอีก มินไม่อยากทำงานแล้วอะค่ะมันเหนื่อย นะคะ
มิน พี่ก็เพิ่งสอนไปหยกๆนี่มาอะไรอีกแล้วเนี่ย เอานะไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้พี่พาไปกินของอร่อยๆนะ ไป นั่งรถนี้ไปนี่แหละ ระวังล่ะ ขับดีๆนะ